พระเจ้าสร้างโลกนี้จากเทพแห่งความชั่วร้ายและจะทำลายโลกนี้ให้สิ้นซาก
ไปดูหน่อย
4,000 ปีก่อนคริสตกาลโลกนี้ถือกำเนิด
อ๋อพูดเล่นใช่ไหม
อย่าเพิ่งขัดสิฟังก่อนสิพ่อหนุ่ม
ก็ได้ งั้นลุงพูดต่อ
เมื่อคืนพระเจ้ามาหาฉันเขากล่าวว่า
พูดว่า
ฟังก่อนได้ไหมล่ะพูดว่าอาบาซาเซนองอับรัง
อะ
ฉันจะแปลให้ โลกจะประสบภัยพิบัติในปี 6026
นั่นก็คือ
ใช่แล้วล่ะ
คือไรนะ งง
โอ้ยก็ปี 2022 ไง
ปีนี้เหรอ
ใช่แล้วซื้อของขลังกับข้าตอนนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองสิ
ที่แท้ก็อยากหลอกเอาเงิน ถึงเวลาวิทยาศาสตร์ อายุของโลกคงอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านปี ซึ่งได้มาจากการวัดธาตุกัมมันตรังสี กัมมันตรังสีหมายความว่าธาตุบางชนิดสูญเสียอะตอม และเริ่มสลายตัวภายในระยะเวลาหนึ่ง ระยะเวลาการสลายตัวที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการวัดเวลาได้ เนื่องจากดาวเคราะห์ของระบบสุริยะก่อตัวขึ้นมาพร้อมกัน เพียงแค่วัดปริมาณและสัดส่วนของธาตุกัมมันตรังสีในอุกกาบาตก็สามารถรู้ได้แล้ว
เองวัดได้ 4.15 ล้านปีนั่นคือพระเจ้าสั่งให้เองวัดเหรอ
ลุง มันเป็นวิทยาศาสตร์รู้ไหม
โลกนี้พระเจ้าสร้างขึ้นมานะพวกนายจะไปรู้อะไร
ฮ่าเมสลาปล่อยเขาไปเถอะ อย่าไปใส่ใจกับคนแบบนี้เลย ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ